สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนเลยจ้านะคะ แอนพาแซบพานัววันนี้จะพามาดูต้นไม้นะคะ ที่หมูเงินล้านการเกษตรนะคะ ทุกคนอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจ้านะคะ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ เราลงแบบใหม่ๆนะคะ ดูดิ มีราคาขายส่งขายปลีกนะคะ ทุกคนราคาขายปลีกก็มีเด้อจ้านะคะ อันนี้เพิ่งลงเมื่อเช้านะคะ เตยหลางจ้านะคะเตยหลางเนาะ ต้นของมันก็จะแบบ ถ้าถ้าซื้อไปนะต้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะรอให้มันโตนะคะ แล้วก็ จะ แตกออกแบบเป็นกิ่งๆนะคะ เราสามารถตัด มาเพาะกระถางอะไรใหม่อะไรอีกนะคะ ทุกคน นะคะ มันจะแตกกิ่งให้เรานะคะ เตยหลางเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอื่น เขากำลังลงใหม่ค่ะทุกคนนะคะกำลังดึงออกจากถุงเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังลงใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ ว้ายอันนี้มีรูปภาพด้วยทันสมัยจังเลย นี่ อันนี้คือมะพร้าว อ้าวว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมบ่ <laughs>
โน่นโน่นโน่นอันนู้นมะพร้าวน้ำหอม
อืม
โน่นโน่นอันนู้น
นะคะอันนี้ลงใหม่นะคะทุกคน นี่เขาจะใส่แบบใส่เปลือกมะพร้าวไว้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวน้องแอนหาทางเดินก่อนนะคะ นี่จัดมะพร้าวไปใหม่นะคะ อันนี้คือมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ทุกคนนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหลากหลายมากค่ะทุกคนนะคะ ยังไม่ได้ติดป้ายเนาะน้องแอนก็ยังไม่ค่อยรู้จัก ซื้อต้นไม้เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะหนุ่มหล่อทั้งหนุ่มหล่อทั้งหลายกำลังแกะออกจากถุงนะคะ ทุกคน นะคะ ทำไมต้องปูแล้วพี่
ยาไงยามันเน่า
อ๋อ นะคะต้องปูก่อนนะคะ
ยามันตายไง ยายา
กลัวมันตายนะคะ ทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ติดป้ายนะคะ ค่อนข้าง หน้าร้านค่อนข้างกว้างมากทุกคนนี่ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอื่นก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตรงนี้เขายัง อาจัดไม่เสร็จนะคะ ทุกคน นะคะ จะไปดูแบบราคาที่ถูกมาก ถ้าใครเห็นใครต้องซื้อนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวน้องแอนพาไปดูนะคะ นี่ให้รู้คร่าวๆนะคะ อันนี้ต้นไทรเกาหลีจ้านะคะ ร้านนี้ ร้านเดียวนะคะ ราคาถูกนะคะทุกคน นี่ค่ะ จะพาไปรู้ราคานะคะว่าถูกขนาดไหนนะคะ อดใจรอหน่อยนะคะถึงป้ายแล้วนะคะทุกคน ไฮไทยไฮไทยไฮไทยเต้งต้นกี่บาท หกสิบบาทเองนะคะหกสิบบาทเองจ้านะคะ หกสิบบาทเองดูดิ ค่อนข้างลงเยอะนะคะทุกคน เหมือนฝนจะตกนะคะทุกคนค่ะ นะคะอันนี้ตัวหน้าหกสิบบาทจ้านะคะ ร้านอื่นจะประมาณอ่า แปดสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบก็แล้วแต่ร้านนะคะแล้วแต่ว่าใครรับมาแพงมาถูกนะคะทุกคนอันนี้คือ อ่าว่ากันไม่ได้เนาะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกค่ะ นี่ค่ะซึ่งน้องแอนก็ อ่ายังไม่เคย ปลูกต้นไม้เนาะอันนี้พูดตรงๆเลยจ้ะต้องเรียนรู้ใหม่นะคะทุกคนต้องเรียนรู้อีกมากมายนะคะ กันกีฬานะคะ ต้นละยี่สิบบาทค่ะนะคะ นี่จักน้ำนะคะต้นละสิบบาทนะคะทุกคนอยู่คู่กันเลยนะคะ นี่ชิงช้าต้นละสิบห้าบาทนะคะทุกคนค่ะ นะ ต้นละสิบห้าบาทนะคะ นี่ลำนวนนะคะต้นละสิบบาทนะคะทุกคน อันนี้อันเดียวกันกันไอ้จักน้ำเนาะไม่ได้ติดป้ายนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน สิบห้าบาทค่ะทองกาวนะคะ อันนี้จะออกหลอกตอนหน้าหนาวเนาะเพราะว่าไอ้ที่บ้านน้องแอนก็มีนะคะ ที่บ้านน้องแอนก็มีนะคะ นี่แพงกล้วยก็สวยสิบห้าบาทนะคะ แพงกล้วยสิบห้าบาทเราจะพาไปดูดอกบัวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะจัดใหม่นะคะทุกคนอันนี้มาวางเพื่อให้สวยงามเฉยๆนะคะ แปดสิบบาทค่ะนะคะเลือกทางได้เลยแปดสิบบาทนะคะ แปดสิบบาทจ้านะคะ มีอะไรมั่งมาดูกันข้างในเด้อค่ะ หลากหลายนะคะถ้าใครที่ชอบต้นไม้ซื้อบ้านใหม่ยังไม่มีต้นไม้หรือบ้านเก่ายังลงต้นไม้ไม่ครบไม่ หมดนะคะ อ่าสวัสดีค่ะกำลัง <laughs> เล็บมือนางอ๋อเล็บมือนางตัวนี้นี่เองนี่เล็บมือนางจะหลอกแบบนี้นะคะทุกคนร้อยสามสิบบาทค่ะนะคะ สายน้ำผึ้งนี่ค่ะร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะคะมีกระถางให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อ่ามีตัวกันนี่ให้ด้วยนะ นะคะ อ่าไม่มีการมนบิวบัวตี้เนาะเออพูดผิดนะคะทุกคน อันนี้ก็สวยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้านะคะ อ่านี่ก่อนจักเศรษฐีนะคะใครอยากเป็นเศรษฐีก็ ซื้ออันนี้ไปผูกเลยจ้าต้นละสามสิบบาทนะคะต้นละสามสิบบาทเนาะ อ่ามาจากตรงนี้ก่อนเลย <laughs> ร้อยห้าสิบค่ะสามารถเลือกได้นะคะจะเอาแบบไหนยังไง นะคะ หรือจะลงกระถางใหม่นะคะแล้วก็มีขายเด้อค่ะ นี่ซ่อนนางเล็บมือนางซ่อนนางมีหมดนะคะทุกคน นี่หลอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะหลอกเขาเป็นสีม่วงๆนะคะ กระดิ่งนางฟ้าร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบทางใหญ่เหมือนกันนะคะดูดิสูงเท่านี้แล้วเนาะหนึ่งเมตรแล้วนะคะ หนึ่งเมตรแล้วนะคะ ต้นพนันเจ้านี่ร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่นะคะร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่จ้านะคะ อันนี้ ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ เริ่มมีเครือออกแล้วนะคะเริ่มมีเครือออกสูงๆนี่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  เดี๋ยวมันก็ขึ้นตามเสานี่เนาะโอ้ยหนามคือมีหนามเนาะ เออ บกแปดสิบบาทนะคะเอาไปผูกตามรั้วบ้านแบบใหม่ๆหรือบ้านเก่าก็ได้นะคะถ้าใครอยากต้องการรั้วบ้านเนาะ ไอ้มะเขือเทศนี่ไม่เลยขาย นะคะเอามาปรับนะคะทุกคนนี่สี่ร้อยห้าสิบ ต้นใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวจะให้รู้นะคะ จืดสูงมากค่ะทุกคนนะคะ สูงมากนะคะ นี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันจ้านะคะกระถางเราก็มีนะคะทุกคน นะคะ กระถางเราก็มีนะคะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไปนะคะนี่ คุยกันได้นะคะถ้าเกิดราคาปลีกนะคะคุยกันได้นะคะทุกคน นี่ หกสิบบาทนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ <laughs> เพิ่งใส่ได้แค่กระถางเดียวทุกคนสวยไหมสวยนะคะ เพิ่งใส่ได้แค่กระถางเดียวนะคะทุกคนอันนี้คือน้องแอนกำลัง ปลูกพริกนะคะเผื่อใครอยากได้ไปปลูกตามหน้าบ้านนะคะทุกคนอ่ะนี่นะคะ อันนี้ต้นมะเขือน้องแอนกำลังจะปลูกนะคะดูเล็บก่อนนะคะต้องขอโทษเลย ดูบรรยากาศรอบๆนะคะอยู่หมูเงินล้านจ้ามีร้านขายหมูนะคะร้านอาหารร้านกาแฟนะคะอันนี้คือร้าน หมูเงินล้านสะเก็ดของเรานะคะ หมูเงินล้านการเกษตรนะคะ ทุกคนใครที่ผ่านมา แถวนี้ก็อย่าลืมมาแวะชมลูกเด้อจ้านะคะ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงเด้อค่ะ นะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่เขามารู้และ เขามากดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ